เอาละต่อไปนะครับกลุ่มถัดไปที่จะเป็นผู้ถามนะครับผู้ถาม กลุ่มที่สองครับ ที่สอง กลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มของพระอาจารย์ประโมทนะครับ คำถามของกลุ่มที่สองได้แก่ นะครับ กดซุ่ม คนที่8ครับ คนที่8ของกลุ่มพระอาจารย์ประโมท คนที่8ของกลุ่มพระอาจารย์ประโมทได้แก่ กัญญารัตน์นะฮะกัญญารัตน์ เพียรอ่อน กัญญารัตน์ครับคำถามกัญญารัตน์คือ ชมพู่ครับเชิญ
ค่ะ ตัณหากับราคะค่ะเป็นคำที่คนน่ะชอบพูดควบคู่กันมาค่ะความหมายจริงๆอ่ะและความแตกต่างในทางธรรมของสองตัวเนี้ยมันคืออะไรคะ
โอเคนะครับ เตรียมเลยนะแต่ละกลุ่มเตรียมหาเลยนะครับ กลุ่มที่จะตอบกลุ่มแรก ได้แก่กลุ่ม7กลุ่ม7กลุ่ม7จะให้ครูสุ่มหรือว่าตัวแทนตอบครับ กลุ่ม7ได้แก่กลุ่มของสันติอโศกครับ กลุ่ม7ครั้งที่1กลุ่ม7ครั้งที่2มีตัวแทนไหม
ครับครับครับ
มีนะครับโอเค
คำถามว่าตัณหาราคะเป็นคำที่ควบคู่กันมาใช่ไหมครับ คือ ตัณหาครับคือความอยากได้ความต้องการในกามส่วน ราคะนะครับเป็นความกำหนดยินดีในกามครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ราคะเนี่ยมันเป็นเหมือน ความหมายในเชิงเรื่องทางเพศมากกว่าส่วน ตัณหาเนี่ยมันเป็นการยึดติดกับสิ่งของที่ ได้พบเจอครับมันก็เลยต่างกันตรงนี้
เข้าใจว่านะ ราคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศมากกว่าใช่ไหมตัณหาคือยึดติดกับ นะครับ
ครับผม
กลุ่มที่1เรียบร้อยนะครับกลุ่มที่7ต่อไป กลุ่มถัดไปครับ3กลุ่มกลุ่มที่3ครับเปิดสุ่ม กลุ่มที่3กลุ่มที่3ได้แก่กลุ่มของหลวงปู่ดูลเนี่ยแหละครับ เชิญครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับนี่แหละครับ
ราคะกับตัณหานะครับโดยองค์ธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมแล้วก็คือโลภะเจตสิกแต่ที่ใช้ชื่อต่างกันก็ตามกำลังของโลภะนั้นนะครับ เช่นตัณหาหรือโลภะที่มีกำลังอ่อนก็เรียกว่าฉันทะนะครับแต่ถ้าถึงกับมีความกำหนดยินดีก็ใช้คำว่าราคะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มที่สี่ครับ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มของหลวงพ่อเทียนครับเรียนเชิญครับ กลุ่มหลวงพ่อเทียนอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับเชิญครับ
ตัณหาคือการยึดติดกับสิ่งที่ไปพบอะค่ะเช่นเห็นว่า ของสวยๆงามๆเราก็อยากได้อะมันความอยากอะค่ะส่วนราคะอะค่ะมักใช้กับเรื่องเพศเกี่ยวกับ รู้สึกแบบกำหนดความรักอะไรพวกเนี้ยค่ะเรื่องเพศเป็นหลักอะค่ะ
ครับผมก็คล้ายๆกับกลุ่มแรกเนาะนะครับขอบคุณครับสามกลุ่มครับ เฉลยครับเฉลยเท่าที่เราไปหามาครับชมพู่ครับเฉลยที่เราหาครับ
ก็สำหรับทั้งตัณหากับราคะค่ะเป็นโลภะเจ็ดติดทั้งคู่เพราะว่าทั้งสองตัวค่ะตัณหาหมายถึงสภาพธรรมที่ยินดีพอใจแต่ว่ามันติดข้องแต่ว่าราคะเนี่ยก็เป็นติดข้องในความยินดีแล้วก็ความกำหนัดยินดีเหมือนกันดังนั้นน่ะสองอันเนี้ยจึงเหมือนกันแล้วก็อย่างที่เพื่อนกลุ่มก่อนหน้าได้พูดอะค่ะว่ามันสองอันเนี้ยมันใช้ตามสิ่งที่เรียกว่ากำลังที่ต่างกันนะคะมันเลยใช้ชื่อที่ต่างกัน
โอเคครับขอบคุณครับเป็นเชิญอาจารย์สมชัยครับ
อันนี้ช่วยคุยเขี่ยประเด็นให้ทั้งกว้างและลึกขึ้นนะ
ครับ
ราคะกำหนัดยินดี ตัณหาความทะยานอยาก อันนี้เรามาดูสองคำว่ามันอยู่เป็นเขาเรียกว่า เป็นองค์ธรรมที่อยู่ในหัวข้อ ประเด็นธรรมอะไรบ้างนะครับ ราคะ หนึ่ง นะครับ อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า อุปกิเลสหรืออนุสัย แมค ราคานุสัย คือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ นะครับ ประเด็นที่สองราคะ อยู่ใน สังโยชน์ นะครับในสังโยชน์10นะที่เป็นตัวเหนี่ยว ยึดโยงทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นไปจากวัฏฏะสงสารได้มีอะไรบ้าง มีหนึ่งกามราคะ สองรูปราคะ สามอรูปราคะเพราะฉะนั้นนิสิตจะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเพศนะ เพราะนักพิจารณาสังโยชน์เนี่ยกามราคะเนี่ยก็คือ ความกำหนัดยินดี พอใจ ในกามารมณ์ กามารมณ์คืออารมณ์คือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสคือเรียกว่าโผฏฐัพพะ สิ่งต้องกาย อันนี้คือสังโยชน์เบื้องต่ำ ถ้าละ ได้เนี่ยนะฮะในสังโยชน์เบื้องต่ำตรงนี้เนี่ยจนเรียกว่ากามราคะ และปฏิฆะได้ใช่ไหมฮะถ้าเบื้องต้นความเป็นพระโสดาบันบุคคลคืออะไรสักยะทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลปปามะ แต่พอมาได้ ละได้ซึ่งกามราคะและปฏิฆะเป็นไงครับก้าวเข้าสู่ละได้ก็ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยบุคคลที่เรียกว่าพระอนาคามีบุคคล นะแต่พอมาสังโยชน์เบื้องสูงเราจะเห็นว่ามีอะไรมีรูปราคะ มีอรูปราคะถ้าละจนกระทั่งถึง มานะและ วิจิกิจฉาหรืออุทธัจจะและอวิชชาแล้วเนี่ยจะบรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นราคะที่ประกอบด้วยรูปราคะตรงนี้คือ กำหนัดยินดีพอใจในปิติสุขในรูปฌาน เห็นไหมและถ้าอารูปราคะคืออารูปฌาน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่อยู่แค่ระดับกามนะนี่เราต้องดู องค์ธรรมตรงนี้ด้วย เห็นไหมฮะ ตอนนี้เรามาดูประเด็นของตัณหา ตัณหาคืออะไร ตัณหาความทะยานอยากความทะยานอยากเราดูในปฏิจจสมุปบาท เห็นไหม ผัสสะ อะไรเอาถ้าไล่ให้นิสิตเห็นภาพอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังนามรูปัง ปัจจยาสลายตนะสยนะปัจจยาผัสสะพอผัสสะแล้วก็ปัจจยา เวทนาพอเวทนาก้าวเข้าไปสู่ ตัณหา เห็นไหมพอตัณหาความทะยานอยากมีสูงขึ้นจากตัณหาก็ก้าวเข้าไปสู่ อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นตัณหาก็เป็นปัจจัยแก่อุปทานเพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนำไปสู่อะไร นำไปสู่ชาติชรา มรณะเห็นไหมความอุบัติของภพของชาติของชราของมรณะและทุกขปริเทวะโสกปริเทวะทั้งหมดความทุกข์ก็จะตามมา นี่กรณีของตัณหาต่อมาตัณหามีอะไร มีกามตัณหา นะฮะมีกามตัณหา มี ภวตัณหา มีวิภวตัณหา เห็นไหมฮะเพราะมันมีประเด็นพิจารณาคือกามตัณหาก็คือความทะยานอยากในเรื่องของกามทั้งหมดที่นิสิตพูดเนี่ยนิสิตจะอยู่ในแค่ประเด็นกามทั้งราคะและตัณหา แต่มันมีอะไร ภวตัณหา เห็นไหมภวตัณหานี่มันจะสัมปยุตหรือประกอบด้วยอะไรด้วยสัสสตทิฏฐิคือเห็นความเป็นตัวตนว่าเที่ยง พอภวตัณหาเป็นไงเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายเขาเชื่อว่ามีการเกิดการตายแต่มีตัวมีตนมีความเป็นอัตตา นี่เขาเรียกสัจจทิฏฐิคือเห็นว่าเที่ยง นะฮะนี่คือตัณหาที่ให้เกิดภพ ชาติไม่สิ้นเพราะมีตัวตน แต่พอวิภวตัณหาเห็นไหมตัณหาวิภวตัณหาตรงนี้สัมปยุตหรือประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยอุเฉททิฏฐิ นะทั้งสารตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิอุเฉททิฏฐิคือตายแล้วศูนย์ นั้นองค์ประกอบคือ ไม่อยากที่จะเกิดและเมื่อไม่อยากที่เกิดคืออะไรก็ได้ที่จะทำบาปทำชั่วอะไรก็ได้อันนี้คือมิจฉาทิฏฐิที่ร้ายแรงเพราะเขาถือว่าตายแล้วศูนย์ นะคือไม่มีตัวไม่มีตนจบแล้วชาตินี้ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น ความมิจฉาทิฏฐิตัวนี้จึงร้ายแรงเพราะฉะนั้นเวลาตอบในแง่ของพุทธศาสนา ทั้งในแง่ของความหมายและในแง่ขององค์ธรรมและในแง่ของหน้าที่ของธรรมนั้นเนี่ยอันนี้ให้นิสิตคุยเจียไปได้เห็นภาพว่าราคะอยู่ที่ไหนบ้างตัณหาอยู่ที่ไหนบ้างขอบพระคุณ
ละเอียด ลึกซึ้งมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ